ล้า
อะไรอะไรอ่ะ
ไลฟ์ทั้งวัน
หน้าเหนื่อยล้า
ไลฟ์ทั้งวัน
เราไปไลฟ์กับ
ไลฟ์ทั้งวัน
หน้าเหนื่อยล้า
พี่เป๊กดิ
เหนื่อยมาก
ตายกันมาสามวันน่ะเสียชีวิตสามวันนะโอ้
เสียชีวิตสามวัน
ทำไมอ่ะ
ด่าลูกค้าตลอดเวลา
ด่าลูกค้า
ต้องกลับบ้านไปชูน่ะ
อ่ะ ถอยไป
หน้า
ไลฟ์
หน่อยอ่ะ
แล้วแบบเห็นหน้าเมียแล้วนึกถึงผัวเลยอ่ะจะแอบไปดูอ่ะ
อ่ะอย่างสมมตินะอย่างสมมติพูดว่า
อ่ะพูดหน่อยดิไลฟ์กับพี่เป๊กเป็นไงฮะ
อ่ะ ไลฟ์กับพี่เป๊กนะอย่างอย่างสมมติว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ อะไรกูเห็นมันผลิตมาอย่างเงี้ยกูเห็นผลิตออกมาตั้งเยอะตั้งแยะเงี้ย
แต่แต่แต่อย่างนี้แต่อย่างนี้มันได้ใช่ไหม
ได้
มันก็ได้หมายถึง
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่
ไม่รู้
แต่
แต่พี่
แต่ว่า
ว่าเขาแต่แต่ช่อง
เป๊กรอดพี่เป๊กโอเค
ช่องเรายังอยู่ดีใช่ไหม
คุณยังไม่เคยลอย
ก็ปลิวหลาย
คะ
บินปิว
รอบปลิวหลายรอบปลิว
ปิวเห็นเออ
ไม่แต่ไม่ได้
ปิวหลายรอบ
ใช
ปลิวเพราะคำด่านะ
่
เออ
ปลิวเพราะว่าบางคนเผลอเผลอ
พอพอเรื่องคอม
ใช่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 
ดึงออกไปที่
อ๋
ใช่ใช่ใช่
อื่น
อ
ใช่บางทีมันจะหลุด
แต่คำด่าก็ได้อย่างนี้เราก็พูด
ไม่ใช่คำหยาบคารุสวาทที่
อัน
บางที
สามี
นั้นไม่ไม่
ก็ไม่ได้
เราเปล่งออกไป
ปลิวงงมาก
อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอ
หรือว่าเอไอจับไม่ทัน
แสดงเขาเว้นเขาเว้นให้พี่เป๊กไว้คนหนึ่งหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
ไม่แต่เวลาเราเราไปพูดห้ามพูดแพลตฟอร์มอื่นห้ามอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องแชร์ให้ลุงเอดูก่อนเพื่อนๆ
อ๋อ
บางทีห้ามห้ามห้ามยกสินค้าโดยที่ไม่มี
เป็นคนตรงๆใช่จ้ะ
ไม่มีในตะกร้า
ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
ใช่ ยุคเก้าศูนย์ใช่จ้ะไม่มีอะไรทำให้เราเสียชีวิตได้หรอกจ้ะ
พี่ป๋อจะบอกว่าทุ่มทุ่มหนึ่งคูปองมานะ
เรายังไม่ตายจ้ะ
เออคูปองมาแต่ว่า
ปักมะ
ปักตะกร้าได้เลย
ปักได้เลยนะเธอมีของไหมล่ะ
มีของค่ะ
มีของไปได้เลยนะ
เพื่อนแต่แต่สาบานเลยว่าราคาเนี้ยพี่ย่าทำไลฟ์นี้ไลฟ์แรกอ่ะพูดพร้อมกันแล้วเห็นไหมไม่มีใครฟังเห็นไหม
เพราะว่าเพราะว่าเรามีหลังบ้านเรามีตะกร้าของ ธัญญาอยู่แล้ว แค่ของแค่นั้นเอง
แต่ว่าเราจะต้องเดี๋ยวนะเพราะเราจะต้องชง
มันดู
ถ้า
ไง
แบบ
เรามีของไลฟ์เราก็เริ่มค่ะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพลงมาสักหน่อยดีกว่าไหมเอาเพลงมาสักหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน
น้องอะโอเคพี่โอเคไหม
พี่ดูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
อะไรวะ
โอเคโอเค
แล้วขายกางเกงในสเตย์นางก็ดึงขึ้น
เออฉันเห็นแล้วดู
นางดึงขึ้นมาเหมือนโมเน่
นี่ติดตามเขาอยู่ไงเขาเขาเป็นนายอยู่
เขากำลังนินทาพี่เป๊กกันอยู่ค่ะทุกคน
แล้วนางก็ป้องป้องป้องบริเวณเป้าของนาง
เขาเป็นนายอยู่แล้วเขาเขาเป็นยังไงอะเขาตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะ
เขาอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน
เอาเขาอยู่ที่บ้าน
เผลอๆเขาเปิดดูอันเนี้ยเราต้องเบาๆนะ
นี่ไง
เออให้คุณเขาเปิดดู
ดูอยู่เขานินทาเรา
เนี่ย
เขาเป็นคู่
หน่อย
อยู่
แข่ง
อ๋อ
กับโมเน่
แข่ง คู่แข่ง
เอ็นดู
ให้ชาวเน็ตดูเร็วให้เพื่อนๆดู
ใช่ไหม
คู่แข่งโมเน่จ้ะ
ไม่ ชาวเน็ตเขาเห็นมาหมด
เออ
เห็นไหม
แล้วล่ะคุณคนเนี้ย
คู่แข่งโมเน่
ไม่แล้วเหมือนกันได้ข่าวว่าโมเน่ต้องไปเจอลุงเป๊กด้วยคันนี้ยังไงอะเดี๋ยวโมเน่ช็อกขึ้นมาทำไงอะ
อ๋อตายเลย เออ
ตายแล้วไม่ได้ไม่
โมเน่จะช็อกไหมอะ
แต่ไม่ใช่สิแต่ว่า
ได้
เออเก้าศูนย์
เขาจะจำคำคำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับลุงเป๊กหรือเปล่า
ไม่ได้ต้องแบบคอยแบบ
ต้องคอย
เด็กมา
อ๋อเด็กม
ปรามลุงเป๊ก
ห้าม
าแต่ต้องให้ไปหัวค่ำนะเด็กมา
แต่ก็จะรู้ ใช่
เออใช่เดี๋ยว
เออ
เพราะถ้าดึกแล้วไม่
ต้องหลับ
แต่ว่าถ้าถ้ารอบ
ได้
ใช่
ดึกแล้วหนักนะห้ามไม่ได้นะ
ถูก
เห็นเห็นหน้าเมียแล้วแบบเห็นหน้าเมียที่ที่ที่คอย
ถูกค่ะ
ตอนนี้เมียเปลี่ยนอาชีพจากนักแสดงเป็นผู้กำกับแล้วนะ
แบบว่าบ่นผัว เออ
กำกับผัวตลอดเวลา
หน้าแบบ
ใช่ใช่
อืมแบบหนึ่งสอง
จริงต้องคอย
อยู่อยู่สอนอไหนคะ
สามอ่ะ
สองวิ
ตอนไหนคะคุณ
สองวิก็ต้องขอโทษนะคะคุณลูกค้าอีกสองวิพี่อย่าทำอย่างนี้อีกสามวิก็ขอโทษนะคะเดี๋ยวจะบวชให้ค่ะขอโทษ
เออคุณนะคะ
หลายๆอย่างอ่ะ
ไม่แล้วพอเริ่ม
ตาย
เออ
ท้ายๆก็ไม่ยอมเข้าไลฟ์
เออไม่เข้าหลาย
เออ เออ
เพราะ
ก็
ดื้ออย่างนั้นเหนื่อยแล
ก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ไม่ไหวแล้วไง
้วนี่ไง
แล้วบอกไม่ได้ต้องมานั่ง
หลายขนาดแล้ว
เออ
คุณหนู